สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HenriChannel นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเคลือบบัตรนะครับขนาด A สี่ นะครับผมรุ่น SL200 เราซื้อมาจาก ช้อปปี้ หรือ ลาซาด้า นะครับราคาถูกมากประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทเท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลย โอ้ my god ราคาดีมาก yes อู้แกะแกะแกะเลย วันนี้เราแกะเลยกันแล้วกัน ดูบ้างดูกันแล้วกันครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ดึงออกมา ก็ เราต้องการเคลือบบัตรนะครับ หรือจริงๆมันใช้เคลือบอะไรอย่างอื่นก็ได้ ในกล่องมีอะไรบ้าง มีเครื่อง มีคู่มือ คู่มืออ่ะช่างมัน มีสายอ่ะช่างมัน โอเค มาดูคู่มือกันอีกทีสิ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ช่างมัน อ่ะ แกะดีกว่า เรามาดูกันเครื่องเป็นยังไง ที่เราซื้อใช้เวลาประมาณ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เครื่องมันก็มาส่งแล้ว เครื่องมันไม่ไม่ใหญ่มาก ขนาดประมาณ A สี่ อ่า มีปุ่มเปิด ปิด hot ร้อน off cold เย็น อ่า ข้างหลังนะครับ มี เอ บี เอส สามารถ ไม่ให้ล้อมันหมุนได้ มันมีล้อหมุนข้างในอ่ะ ล้อดึงบักดึงอ่ะ มันก็ไม่ดึงแล้ว ถ้าเกิดกดมันอ่ะ อ่ะ เสียบปลั๊กดีกว่า เสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บเปิดไฟสักหน่อย ไปที่ hot นะ รอนิดนึง รอสักแป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆ อ้าว บอกให้ใจเย็นๆไง ระหว่าง ระหว่างรอก็ทำอย่างอื่นไปก่อน เอาอะไรที่มันจะต้องจะเอาไปเคลือบเนี่ย ก็เอามา มารอไว้ อ่ะ สองนาทีแล้ว อุ้ย พอดีเลย เสร็จแล้ว ร้อนพอดี ทำยังไงต่อล่ะครับ ก็ทำอย่างนี้ไงครับ ทำยังไงล่ะครับ ก็นี่แหละครับ เอาที่จะเคลือบอะครับ ก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องใช้อะไรที่มันหนามาก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด ติดแล้วได้ยังไงครับ ติดแล้วมันต้องใช้บ่อยๆ อ้าว ไม่ใช่ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะออกมาจากข้างหลังแล้ว อ่า เป็นยังไงล่ะครับ แป๊บเดียวเท่านั้น ไม่น่าเชื่อ โอ้โห สุดยอดมาก ก็หยิบมันออกมานะครับ อันนี้เป็นดอกซากุระที่เราเก็บออกมา ดอกซากุระตากแห้ง เคลือบออกมาแล้ว โอ้โห สวยงามมากมาย ยึดติดกันดี ก็ลองส่องกับไฟดูครับ อื้อหือ ไม่ค่อยเห็นเลย นี่ครับ ก็ ก็ลองใช้งานดูแล้วกันนะครับ ก็คิดว่ามันใช้ได้ดีในราคาที่มันไม่ถูก อ่ะ เสร็จแล้วก็ปิดครับ ปิดเครื่องครับผม เครื่องแล้วยังไงต่อครับ ก็ ก็ถือว่าโอเคอะครับ สุดแล้ว สุดท้ายแล้วยี่ห้อนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียว ราคาไม่แพงมาก ก็แล้วแต่วิจารณญาณ จะซื้อก็ใช้ จะใช้ก็ซื้อ พูดอะไรวะ สวัสดี แค่นี้ครับ สวัสดีครับ